สวัสดีค่ะ ก็พบกับเจี๊ยบนะคะ เหมือนเดิมเลยอยู่ที่โชว์รูมตี๋ย์รถสวย สาขารังสิตคลองสองธัญบุรีนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพามาชมรถนะคะที่เข้าใหม่เนาะคันไหนจะเพิ่มเติมพิเศษเนี่ยเจี๊ยบจะแนะนำให้ในคลิปนี้ไลฟ์สดนี้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยนะคะว่าลูกค้านะคะที่เข้ามาชมรถที่โชว์รูมเรานะคะ สามารถแอดไลน์ปักหมุดนะคะ สอบถามเพิ่มเติมกับเจี๊ยบได้นะคะ ปรึกษาได้ทุกเคสเลยดันให้กันทุกเคสเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาชมรถหรือมาจองจัดไฟแนนซ์นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะรถของเราแถมการรับประกันนะคะ สุดคุ้มมากๆเลย ซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุในสัญญาอย่างชัดเจนนะคะ ว่ารถของเราไม่ชนไม่คว่ำไม่ตัดต่อไม่แท้อย่างแน่นอนนะคะ ฉะนั้นลูกค้ามั่นใจเลยเนาะว่าได้รถคุณภาพดีอย่างแน่นอนนะ และที่สำคัญเลยนะคะ เรายังรับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์ระบบเกียร์นะคะ ฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่ก็อุ่นใจอีกนะคะว่ารับรถไปแล้วจ่ายค่างวดไปแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายจะตามมาเนาะและที่สำคัญถ้ารถของคุณลูกค้าจะต้องจอดเข้าอู่เข้าศูนย์ต้องซ่อมเนาะฉุกเฉิน ไม่ว่ากรณีใด ๆนะคะ ก็เรามีเงินชดเชยให้อีกรายวันนะคะ ฉะนั้นโหอุ่นใจไปอีกเนาะนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ เรายังดูแลนะคะ หลังการขายด้วยแพ็กเกจเสริมนะคะ ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดให้ลูกค้าทั่วประเทศ อุ่นใจเหมือนมีช่างนั่งติดรถไปด้วยเลยนะคะ ไปยางแตกฉุกเฉินแบตแบตหมดน้ำมันหมดกุญแจหายรถไม่สามารถขับเคลื่อนได้นะคะ เรามีบริการถึงที่รถยกรถลากรถสไลด์ทั่วประเทศนะคะ ฉะนั้นโปรโมชั่นวันนี้นะคะ รับเงินสด สองหมื่น บาทในวันรับรถนะคะ แถมจองรถจากไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ได้สิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำฟรีอีกหนึ่งเส้นนะคะ ยังมีให้คุณลูกค้าอยู่นะคะ ฉะนั้นลูกค้านะคะ ท่านใดนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ฝากเบอร์มาที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามเจี๊ยบก็ได้นะคะ เบอร์ที่ปักหมุดนี้ไว้ให้นี้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยเนาะ ก็ วันนี้โปรโมชั่นนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ แต่ลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากจะได้เป็นเก๋งหรือกระบะของเรานะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ขอให้ทักทายมาพูดคุยนะคะ สอบถามปรึกษานะคะ อยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหน อยากผ่อนเท่าไหร่นะคะ พูดคุยกันได้เลยนะคะ ทักมานะคะ เจี๊ยบยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลย และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหานะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นเซ็นรองรับถึงหน้าบ้านและที่ทำงานให้ลูกค้าด้วยเนาะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย ค่าใช้จ่ายก็จองฟรีจัดฟรีนะคะ แถมมีวิ่งเซ็นให้ด้วยเนาะ เพียงแค่ส่งเอกสารมาให้เจี๊ยบดูก่อนนะคะ ตรงนี้อุ่นใจมั่นใจนะคะ จองฟรีจัดฟรีเนาะ รถมีการรับประกันนะคะ โปรโมชั่นสุดคุ้มรับเงินอีก สองหมื่น บาทนะคะ ทุกคันนะคะ ให้ลูกค้าทุกคันเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พาชมรถเข้าใหม่นะคะ ใหม่มากๆ เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ขอเปิดตัวกับ Civic เอฟ ซี คันนี้เลยนะคะ ที่อยากพามาดูนะคะ วันนี้มาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้พร้อมให้ดูแล้วนะคะ นานๆทีนะคะจะมีเข้ามานะคะ Civic เอฟ ซี ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะต้องรีบเลยนะคะ คันนี้เป็น Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ให้ดูรอบนอกก่อนนะคะ สวยมากๆเลย เป็นสีขาวมุกนะคะ สีเดิมๆเลยนะคะคันนี้ คันนี้เราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ผ่อนค่างวดจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ เจ็ดสิบสอง งวด ลูกค้าที่สนใจนะคะ ท่านใดสามารถโทรมาสอบถามฝากเบอร์ไว้ที่เจี๊ยบนี้ได้เลย รถแบบนี้นะคะไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี นานๆทีนะคะสำหรับลูกค้าที่ตามหาอยู่นะคะ ฝากเบอร์สอบถามกับเจี๊ยบมาได้เลย ให้ดูด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ daytime นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าได้สเกิร์ตรอบคันเลย ส่วนล้อแม็กเป็นขอบ สิบหก นะคะ หน้าเงาร่องดำเดิมๆจากโรงงานนะคะ มีไฟเลี้ยวติดที่กระจกรถให้ด้วย แถมคิ้วกันสาดนะคะ มือจับเป็นแบบโครเมียม พร้อมกุญแจ Immobilizer ให้นะคะ คันนี้ คันนี้รองรับนะคะ ล็อกอยู่เหรอ อ๋อไม่เป็นไร ถ่ายเลย คันนี้นะคะรองรับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า โซฮอ เก้าห้าเก้าหนึ่ง นะคะ ได้หมดเลย แถมรุ่นนี้มีโหมดประหยัดน้ำประหยัดน้ำมันนะคะ Econ นะคะ เป็นโหมด Econ นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆ ให้ดูภายในเป็นไงคะ รถปี สิบเจ็ด ได้เบาะหนังนะคะ สวยหรูมากๆ สไตล์ Honda นะคะ เบาะเป็นปรับไฟฟ้านะคะสำหรับผู้ขับขี่นะ พวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ ซ้ายขวานะคะ Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วนั่นเอง หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ รองรับนะคะ บลูทูธ iPod ยู เอส บี นะคะ ปุ่ม Push Start นะคะ ส่วนกระจกเนี่ย ออโต้คู่หน้านะคะ ก็ให้ดูนะคะว่าภายในเนี่ยรถสวยมากๆ น่าใช้นะคะ และที่สำคัญรับประกันเลยนะคะว่ารถไม่เคยชนมานะคะ คันนี้ไมล์จะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ รถของเราเป็นไมล์แท้ ให้ดูนะคะ โห สวยมากๆเลยสำหรับลูกค้านะคะที่ตามหา เอฟ ซี อยู่นะคะ แนะนำเลยและรีบเลยนะคะ สนใจ เพราะว่ารถเนี่ยไม่ได้มีเข้ามาบ่อยเลยนะคะสำหรับ Civic เอฟ ซี คันนี้ แนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีรายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ คันนี้ยอดผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลูกค้าต้องมีรายได้ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ถ้าไม่ถึงก็สามารถหาคนกู้ร่วมมานะคะ คนกู้ร่วมก็จะเป็นสามีภรรยาพ่อแม่ลูกพี่น้องนะคะ เท่านี้ลูกค้าก็สามารถออกรถฟรีดาวน์นะคะ ได้โปรโมชั่นรับเงินสดอีก สองหมื่น บาทนะคะ ในวันรับรถ เราฟรีประกันภัยภาษีพรบให้ครบถ้วนนะคะ ในวันรับรถเนาะ จองรถจัดไฟแนนซ์ลูกค้าก็ไม่ต้องใช้เงินด้วยนะคะ ก็ใครสนใจนะคะสำหรับ เอฟ ซี คันนี้นะคะ ฝากเบอร์กันมาได้เลย เดี๋ยวเจี๊ยบนะคะ ส่งลิงก์รถให้กันในวันนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ทักมาเนาะส่งรูปรถกันให้ดูเลย คันถัดมาที่อยากแนะนำนะคะเป็น เอ็ม จี แซด เอส นะคะ ตัวนี้ แซด เอส นะคะ เคยเข้ามาแล้วลูกค้าเนี่ยให้ความสนใจมากๆ และเคยเข้ามานะคะ ก่อนหน้านี้สีแดงนะ มาไม่กี่วันหมดแล้วนะคะ คันนี้อยากแนะนำนะคะเป็น แซด เอส คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ดี นะคะ คันนี้เป็นปี ยี่สิบ เรียกว่าใหม่มากๆ เหมือนป้ายแดงเลยเนาะ ไม่แค่ สามหมื่น เท่านั้นนะคะ สำหรับ แซด เอส สีน้ำเงินคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ คันนี้เราขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย อ่ะ ลูกค้ามีรายได้ สองหมื่น ก็เป็นเจ้าของได้แล้วเหมือนเดิม ถ้าไม่ถึงหาคนกู้ร่วมมานะคะ ให้ดูภายในหน่อยไหม ภายใน แซด เอส เขาก็สวยหรูนะคะ อ่ะ ให้ดูภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตัดด้วยสีดำ อ่ะ ให้ดูภายในสวยหรู คอนโซลเขานี่บุหนังยังดีเลยเนาะ สีน้ำตาล ได้หน้าจอ ดี วี ดี นะคะ สำหรับคันนี้ แล้วก็พวงมาลัยฟังก์ชัน ลดเสียงเพิ่มเสียงรับสายอัตโนมัติ ให้ดูด้านหลังผู้โดยสารไหม ด้านหลังผู้โดยสารนั่งได้กว้างขวางมากเลย อ่า ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ เรียกว่านั่งมีปุ่มคาร์ซีทให้ด้วยไหม อันนี้
อะไรพี่
อืม
คาร์ซีท
คาร์ซีท อ่า แต่ว่า
เอาไว้ติดตั้งคาร์ซีท
ด้านหลังเนี่ยเขาจะไม่ได้มีพนักพิงแขนที่วางแก้วให้ แต่ว่าดูรวมๆแล้วนะคะ กว้างขวางมากเลย เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง อ่า ส่วนด้านหลังนะคะ กว้างมากๆเลย รถเรียกว่าเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยมีเครดิตไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย แถมวันรับรถได้เงินสดอีก สองหมื่น บาท คุ้มมากๆเลย ตรงนี้เราไม่ใช้เราก็พับเก็บได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ใช่ไหมนิก
จริงจริงๆก็เอาออกไว้ที่บ้านอ่ะ
อ๋อ ก็คือรุ่นนี้เขา
<laughs> เหมือนเหมือนกับมาด้าพี่
อ่าเหมือนกับประมาณว่าถ้าเราเก็บของเนี่ยเราก็เอาออกไปเลยใช่ไหม
อืมใช่
เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยมันจะมีให้วางด้านล่างเนาะ แต่ว่า
จริงแต่จริงๆพอเราเปิดปุ๊บมันก็จะยกใช่ไหมแต่เวลาเราปิดมันก็จะปิดให้เราไง
อ๋อใช่ใช่ใช่อ่าอ่า
แต่ถ้าของมันเกินเบาะหรืออะไรเงี้ยเอาถอดไว้ที่บ้านเนี่ย
อืมเราก็สามารถเอาออกได้เนาะ ก็โอเค เบาะสามารถปรับได้หกสิบสี่สิบนะคะ
พับพับ
โอเค
พับหรือปรับ
พับ เบาะสามารถพับ พับเก็บแบบ หกสิบสี่สิบ ได้เนาะ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เอ็ม จี แซด เอส คันนี้เหมือนป้ายแดงเลย ไม่แค่ สามหมื่น เท่านั้นเนาะ สวยมากๆเลยสีน้ำเงินคันนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถฝากเบอร์โทรสอบถามกับเจี๊ยบได้เลยเนาะ เดี๋ยวมีคันไหนที่แนะนำอีก
คันนี้นะมาด้า ซี เอ็กซ์ สามแนะนำไปยังในไลฟ์อ่ะ
อ่า เมื่อวาน ซี เอ็กซ์ สาม แนะนำไปแล้วนะ
ก็เนี่ยคือเข้าที่
อ่ะ ให้ดูเพิ่มเติมนะคะ ซี เอ็กซ์ สาม มีสองทางเลือกนะคะสำหรับรถแฮชแบ็กเนาะก็เนี่ยค่ะ คันนี้เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นั่นเอง อ่ะ ให้ดูสไตล์ Mazda ก็แต่ว่า Mazda เนี่ยเขาภายในเขาจะแบบเรียบหรูล้ำสมัยมากๆ ได้เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ระบบเกียร์ออโต้หน้าจอเป็นแบบ ดี วี ดี นะคะ พวงมาลัยฟังก์ชันเหมือนกันได้พวงได้แบบหุ้มหนังให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ มองหารถอยู่ ซี เอ็กซ์ สาม เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้รับเงินสดอีก สองหมื่น บาทในวันรับรถเนาะเดี๋ยวไปเพิ่มเติมขออีโคคาร์สักสองคันนะคะ เดี๋ยวปิดท้ายกันด้วยกระบะนะคะ เพิ่มเติมกันนิดนึง ตอนนี้อ่าวันนี้มีรถที่ที่ประมูลเข้ามาใหม่นะคะ เป็นเชฟ เผื่อคุณลูกค้าเนี่ยที่กำลังตามหาเชฟอยู่นะคะ กำลังตามหาเชฟอยู่ก็มีเข้ามาสามคันนะคะ มีสีขาวตัวเตี้ยกับตัวสูงนะคะ เป็นแคปเนาะ แล้วก็ตัวเตี้ยสีดำ ก็สำหรับลูกค้าที่เล็งๆเชฟไว้นะคะ หรือว่าอ่าอยากจะดักอยากได้เป็นเชฟตระกูลเชฟเนาะ ก็มีเข้ามาสามคันนะ เดี๋ยวรถเข้ามาเนี่ยรีบเอามาให้ดูเลย
ขาเลยพี่
สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ เป็นรถเก๋งทุกรุ่นของเรามีทุกยี่ห้อเนาะอ่าเจี๊ยบไม่สามารถที่จะไลฟ์สดให้ดูได้ทุกคันเนาะ ฉะนั้นก็เพิ่มเติมขอเป็นแนะนำรถที่เข้าใหม่นะคะ ก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าตระกูล Honda ของเราก็จะมี Accord Civic นะคะ และก็ Jazz อ่าก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ว่ามีรถรุ่นนี้รุ่นไหนที่ลูกค้าต้องการนะคะ สามารถเม้นมาได้หรือโทรมาสอบถามเจี๊ยบก็ได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเลย
โตโยต้าก็มีวีออส
อ่าโตโยต้าก็จะมี Vios Yaris Altis
ฟอร์จูเนอร์
Fortuner นะคะ แล้วก็นิสสันนิสสันตระกูลนิสสันก็จะมีนิสสันเป็นรถเก๋งก็นิสสันมาร์ชอเมร่า
แล้วก็พอซ่า
แล้วก็พอซ่านะคะ ก็ลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนนะคะ
โน้ตมีไหมโน้ต
มีโน้ตเข้ามาใหม่ปี สองพันยี่สิบ สีแดง ก็อยากได้รุ่นไหนแล้วก็มีเข้ามาใหม่ด้วยนะสำหรับลูกค้าที่มองหา บี โอ Amaze ก็มีเข้ามาใหม่เดี๋ยวรถเข้ามารีบพามาให้ชมกันเลยเนาะก็เพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามทักทายมาพูดคุยกับเจี๊ยบได้เลย ก็อัปเดตรถนิดนึง อ่า Ford Ranger ปี สิบเจ็ด ยังอยู่นะคะ คันนี้ สี่ ประตูสำหรับลูกค้าที่มองหารถยังไม่แน่ใจว่าอยากได้รถรุ่นไหน Ford ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่น่าใช้มากๆเลย เป็นรถกระบะพันแกร่งนะคะ เขาจะ อ่า เรียกว่าจุดเด่นของ Ford เนี่ย เป็นรถกระบะพันแกร่งนะคะ การเกาะถนนเขาก็ไม่เป็นสองรองใครนะคะ อ่ะให้ดูภายในคันนี้เป็นรถปี สิบเจ็ด แต่ว่าภายในเนี่ยสภาพสวยมากๆเลยแล้ว Ford เนี่ยออปชั่นเยอะมาก คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะอ่ะสำหรับลูกค้าที่ตามหาเกียร์ออโต้อยู่นะคะ ของเราตอนนี้จะมีเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เป็น Titan Cab นะคะ เกียร์ออโต้ นอกนั้นนะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดาหมดเลยนะ ให้ดูออปชันนะคะของตระกูล Ford ได้พวงมาลัยนะคะ ฟังก์ชันซ้ายขวาแล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้านะคะอย่างดีเลย เครื่องเล่นก็รองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ส่วนด้านหลัง ให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเบาะเขาก็กว้างขวางนะคะ ตรงนี้ก็มีเสริมที่พักแขนให้นะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจตระกูล Ford นะคะ แนะนำ Ranger สี่ประตูสีขาวคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากๆ ไมล์แค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เองนะคะคันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เราขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ลูกค้ามีรายได้สองเท่า ก็สามารถออกรถนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยได้ทุกคันเลยนะคะ มีรายได้สองเท่าของค่างวดของรถที่ลูกค้าเลือกนะคะ ถ้าไม่ถึงก็หาคนกู้ร่วมมานะคะ ง่ายๆแบบนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วไฟแนนซ์ของเราเนี่ยนะคะ มีเรียกว่าทุกสถาบันเลยเนาะ มีรองรับให้ลูกค้าทุกสถาบันนะคะ และที่สำคัญจองรถจากไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินนะคะ เข้ามาที่โชว์รูมเรานะคะ ไม่ต้องเตรียมเงินมาเนาะ เตรียมแค่บัตรประชาชนใบเดียวกับเอกสารนะคะ เท่านี้ลูกค้ารอผลรับรถกันได้เลย แถมเงินสดอีก สองหมื่น บาทนะคะ รีบๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเดือนนี้เป็นเดือนแห่ง การแบบว่าเรียกว่าโปรโมชั่นแจกเงิน แจกเงิน แจกเงินก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้สุดคุ้มสำหรับลูกค้ามากๆเลย ฉะนั้นลูกค้านะคะ ที่สนใจนะคะ อยากได้รถไว้ใช้นะคะ ไม่ต้องรอช้าเลยเนาะ และที่สำคัญที่เจ๊ยบอยากฝากนะคะสำหรับลูกค้าที่มีรถไว้ใช้อยู่แล้วนะคะอ่าอยากจะหารายได้พิเศษนะคะ เข้ากระเป๋าเนาะอาจจะมีอาจจะ มีเงินไว้ใช้ในกระเป๋านะคะ อุ่นใจแบบง่ายๆเลยไม่ต้องไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ได้เงินมาฟรีๆก็สามารถแนะนำนะคะ เพื่อนญาติพี่น้องนะคะ ใครก็ได้ตรงนี้จะไม่จำกัดนะคะ แนะนำมาออกที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ จะผ่านช่องทางนะคะ แอดไลน์ แอท ที อี หนึ่งแปดหนึ่ง นะคะ หรือว่าจะโทรมาหาเจี๊ยบก็ได้นะคะ เท่านี้นะคะ แนะนำมาได้ค่าแนะนำนะคะ คันละ หนึ่งหมื่น บาทง่ายๆไปเลยเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีรถไว้ใช้อยู่แล้วเนาะ ก็ได้เงินเข้ากระเป๋าฟรีๆเลยสำหรับลูกค้าที่มาออกรถก็ได้รถไปใช้ได้เงินอีก สองหมื่น บาทนะคะ คุ้มมากๆเลย คันถัดมานะ คันนี้ก็อยากแนะนำเป็น Revo นะคะ คันนี้เป็นปี สิบหก คันนี้เป็นสีขาวนะคะ ตัวรองท็อปนะคะ คันนี้ คันนี้เราขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาท คันนี้ไมล์วิ่ง หมื่นสี่พัน นะ
เออหมื่นสี่
เออไม่น้อยมากเลย ปีสิบหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังเลขสี่มันเลขอะไรวะพี่
มันมันใส่ X ไง
แสนสี่หรือหมื่นสี่
เลยไม่แน่ใจ
แสนสี่ แสนสี่
แสนสี่เหรอ ก็ที่แน่ๆคันนี้นะคะ ได้ล้อเดิมนะคะ ล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ได้กระจกแบบโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ตัวรถ มือจับเป็นแบบโครเมียมเนาะ ได้เบาะหนังภายในนะคะสำหรับ <laughs> สำหรับลูกค้าที่อ่าชอบ ชอบแบรนด์โตโยต้าอยู่แล้วเนาะ รถตลาดนะ ก็แนะนำวีโก้คันนี้เลย ได้พวงมาลัยฟังก์ชันด้วย ได้เบาะหนังเนาะ เป็น smart cab นะคะ ระบบเกียร์ธรรมดา ก็ลูกค้าที่สนใจคันนี้เราขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ค่างวดจะอยู่ประมาณที่ หนึ่งหมื่น ไม่เกินนี้เนาะ ลูกค้ามีรายได้ สองหมื่น บาท ก็เป็นเจ้าของ รีโว ปีสิบหก คันนี้ได้แล้ว ตัวรองท็อปนะคะ คันนี้ตัว E สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหานะคะ อย่าลืมนะคะ โชว์รูมตี๋ย์รถสวยนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์รองรับให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านถึงที่ทำงานนะคะ ขอเพียงคุณลูกค้านะคะ ส่งเอกสารมาหาเจี๊ยบเนาะ เท่านี้นะคะ ก็ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาแล้วเนาะ และที่สำคัญรถของเราเนี่ยมีการรับประกันที่แบบสุดคุ้มมากๆเลย แน่นอนนะคะ เรารับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุในสัญญาลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้เลยเนาะว่าลูกค้ารับรถไปนะคะ เข้าศูนย์ไปแล้วไปเลยนะคะ ตรวจเจอว่ารถเนี่ยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อไม้ไม่แท้มานะคะ เอามาคืนที่โชว์รูมเราเลยนะคะ นอกจากนี้เรายังรับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์ระบบเกียร์นะคะ ฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่ยังมีเงินชดเชยให้ในกรณีที่รถของคุณลูกค้าจะต้องจอดซ่อม และที่สำคัญนะคะ แพ็กเกจเสริมเนาะดูแลหลังการขายให้คุณลูกค้านะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี เรียกว่าสุดคุ้มมากๆเลย ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ รับรถที่นี่ไปเนาะอุ่นใจสบายใจแถมจองรถ จัดไฟแนนซ์ก็ฟรีไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะโดนยึดเงินจองเนาะ ตรงนี้จะฝากไว้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นก็สุดคุ้มรับเงิน สองหมื่น บาทอีก ฟรีประกันภัยภาษีพรบครบถ้วนหมดทุกอย่างเลย เรียกว่ารับรถไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ แถมประกันภัยภาษีพรบเนาะรับเงินสดอีก สองหมื่น บาท คุ้มมากๆเลย เจี๊ยบอยากฝากนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือกระบะเนาะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย เรามีให้ลูกค้านะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ขอเพียงโทรมาสอบถามปรึกษากับเจี๊ยบได้เนาะ ก็ทุกเดี๋ยวเพิ่มเติมในอาชีพของลูกค้านะคะ เจี๊ยบอยากจะย้ำเนาะอาชีพของลูกค้าเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะหนึ่งเลยทุกอาชีพนะคะ ทุกอาชีพต้องฟังให้ดีๆนะคะ ทุกอาชีพที่มีประวัติการผ่อนมาแล้วนะคะ ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ห้ามมีล่าช้าเลยนะคะ ช่วงนี้ กลุ่มนี้นะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวย ส่วนกลุ่มที่สองนะคะ ลูกค้าที่ไม่เคยมีประวัตินะคะ หมายคือหมายถึงว่าไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยนะคะ ประวัติใสๆนะคะ ที่จะได้ฟรีดาวน์กับโชว์รูมเรานะคะ จะต้องเป็น สี่ กลุ่มนะคะ พนักงานโรงงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ออกรถฟรีดาวน์ส่วนอาชีพ ที่ไม่เคยมีประวัติ แต่ว่ารับเป็นเงินสดนะคะ ที่รับเป็นเงินสด กลุ่มนี้นะคะ ก็อย่างเช่นค้าขายรับเหมาวินแท็กซี่นะคะฟรีแลนซ์นะคะ ก็จะต้องมีงบดาวน์นะคะ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตรงนี้แต่ว่าได้โปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ สองหมื่น บาทในวันรับรถสามารถนำโปรโมชั่นนี้นะคะ สองหมื่น บาทมาซับดาวน์ได้นะคะ บางทีลูกค้าอาจจะไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยเนาะก็ขึ้นอยู่กับรถที่ลูกค้าเลือกนะคะ ยอดจัดราคากลางของแต่ละรุ่นแต่ละคันจะไม่เท่ากันนะคะ ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้จริงๆนะคะ อยากให้โทรมาสอบถามปรึกษากับเจี๊ยบโดยตรงเลยเนาะหรือว่าจะแอดไลน์ แอท ที อี หนึ่งแปดหนึ่ง ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยเนาะ ก็วันนี้เดี๋ยวมีรอบหน้าดีกว่าเนาะถ้ามีรถเข้ามาใหม่ๆนะคะเจี๊ยบจะมาแนะนำเนาะส่วนใหญ่เจี๊ยบจะขออนุญาตอ่าไลฟ์หรือว่าพามาชมรถเนี่ยเป็นรถที่อัปเดตนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปนี้อยากจะดูเรียกว่าอะไรนะย้อน
ย้อนหลัง
เพราะว่าอ่าดูย้อนหลัง
มันเป็น playlist รวมอ่ะดิพี่
อ่าเป็น playlist รวมก็
ก็เดี๋ยวจะแนะนำวันต่อวันอ่ะ
ไม่ลูกค้าก็สามารถย้อนไปดูในเพราะว่าเราจะระบุไว้เป็นวันใช่ไหม
อ่าวันที่
ค่ะเราจะอัปเดตเป็นวันให้ลูกค้านะคะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยสามารถย้อนเข้าไปดูรถที่จะแนะนำให้ได้นะคะใน YouTube หรือว่าในเพจได้เลยเนาะก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้อย่าลืมนะคะท่านใดที่สนใจโปรโมชั่น สองหมื่น บาทในวันรับรถนะคะแถมประกันภัยภาษีพรบและได้ลุ้นสร้อยคอทองคำอีกด้วยเนาะหนึ่งเส้นคุ้มมากๆเลยโปรโมชั่นนี้นะคะอย่าลืมนะคะเจอกันที่ตี๋รถสวยยินดีต้อนรับทุกๆลูกค้าทุกๆท่านเลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ